สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Andante Contemporary นะคะ ช่องที่มีทั้งรีวิวเครื่องเขียนใช้แพทไอเดียของ Google Scrapbooking Journal Planner Study with me and Kill Lifestyle วันนี้นะหวานจะมาชวน Scrapbooking with me ใน Valentine's Theme ในตอนแรกนะคะเริ่ม Valentine's ก็กะว่าเออมันจบตั้งแต่ห่อของขวัญ ถ้าใครไม่ดูนะคะ ดูทั้งนี้ แต่พอไปคิดมา เฮ้ย weekly spread หน้าที่มันมีวัน Valentine's อยู่เนี่ยน้ำหวานยังไม่ได้แต่งเลยค่ะที่รัก ก็เลยอ่ะไหนๆจะแต่งแล้วก็มาทำคลิปเลยละกัน แต่ก่อนอื่นน้ำหวานขอโปรโมทนิดนึงนะคะ ไอ จี Andante Selected ของน้ำหวานเนี่ยน้ำหวานจะมีการลงคลิปสั้นๆ ที่น้ำหวานทำ journal เล่มเล็กของน้ำหวานนะคะ ถ้าใครอยากจะดูพวกตัดแปะ scrapbooking ที่แบบประมาณ หนึ่ง นาทีก็ไปดูใน ไอ จี นั้นได้ด้วยนะจ๊ะน้ำหวานแอบมีคอนเซ็ปต์แบบ Valentine's theme ก็คือ quotation บอกว่า happiness is growing old together with love of your life ความสุขคือการที่เติบโตขึ้นมา โดยมีความรักในชีวิต มันกว้างดีน้ำหวานชอบตรงที่ว่ามันไม่ใช่แค่ว่ามันต้องเป็นความรักหนุ่มสาว มันคือความรักอะไรก็ได้ ความรักเพื่อน ความรักครอบครัว เรารู้สึกดีกับคนนี้แล้วเราก็เติบโตไปด้วยกันเป็นผู้ใหญ่ไปด้วยกันน้ำหวานก็เลยไปหารูปมาสองรูปก่อน ก็คือรูปผู้เฒ่านะคะ แล้วก็รูปเด็ก คือที่น้ำหวานจงใจใช้เด็กผู้หญิงเหมือนกันอะเพราะว่าไม่อยากจะจำกัดความรักเฉพาะแค่หนุ่มสาวไง ข้าพเจ้าจะฉีกอันนี้ก่อน ถ้าอย่างนี้คือคือก็สวยดีแต่บังไว้ตรงนี้ละกัน อันนี้สวยดีน้ำหวานคิดว่าหวานจะเก็บเศษอันนี้ไว้ นอกจากนั้นนะคะน้ำหวานมีพวกอย่างนี้ด้วย อันนี้น้ำหวานเอามาจากเว็บที่ชื่อว่า digital collage sheet dot com นะคะ แล้วน้ำหวานก็มาปรับในขนาดที่ข้าพเจ้าต้องการ ยังไม่รู้เลยว่าจะใช้อันไหนบ้างกี่อันอะไรเงี้ย เดี๋ยวข้าพเจ้าตัดมาให้หมดก่อนเลย คลิปของวันนี้น่าจะ late กว่าวันศุกร์แน่ๆนะคะ เพราะวันนี้ที่หวานกำลังทำอยู่คือวันศุกร์แล้ว จริงๆน้ำหวานตั้งเป้าจะทำคลิปวันอื่นนะคะ แต่มีประชุมด่วน อันที่สองคือเมื่อน้ำหวานกำลังจะกอบกู้ร่างตัวเองมาทำแล้วเนี่ยเผลอหลับที่โซฟาแล้วเข้าตูมานอนทับอก อาจจะฟังดูขำๆ แต่กล้ามเนื้อน้ำหวานอักเสบเฉียบพลัน ใครจะคิดว่าการที่แมวนอนทับอกจะทำให้กล้ามเนื้ออักเสบ คือน้ำหวานลุกไม่ขึ้นเลยมันนี่มันซีเรียสมากเมื่อวานอะคือมันตกใจมากน้ำหวานลุกขึ้นมาไม่ได้น้ำหวานหายใจไม่สะดวกอะหายใจแล้วเจ็บตลอดแล้วนี่โควิดแล้วแน่นอนหยิบยาดมมาดม โอเค ได้กลิ่นอยู่ แล้วก็นั่งทบทวนว่าเราไม่มีไม่มีความเสี่ยงเลย คือเราไม่ได้มีไปต่างจังหวัดไม่ได้อะไรอะไรเงี้ย แล้วเราก็ดูแลตัวเองตลอด ไม่น่าไม่น่า เราไม่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงแน่นอน ก็ไปหาหมอ สรุปก็คือกล้ามเนื้ออักเสบเฉียบพลัน ณ ตอนเนี้ยน้ำหวานกินยาอะไรแล้วไงก็ก็ดีขึ้น แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยคือแย่มาก คือนั่งก็เจ็บ ก้มก็เจ็บ หายใจก็เจ็บ แล้วมันแย่ตรงที่มันหายใจเจ็บ ถ้าเรากล้ามเนื้ออักเสบที่แขนที่เราก็จะไม่ขยับแขนใช่ปะแต่เราจะไม่หายใจไม่ได้ แล้วมันเอาไปเบิกเป็นอุบัติเหตุไม่ได้ เพราะแมวนอนทับอกไม่ใช่อุบัติเหตุไง ดีน้ำหวานทำประกันแบบเบิก โอ พี ดี ได้อะค่ายาบวกค่าหมอค่ะเป็นพัน ค่านอนของเข้าตูที่ทับอกน้ำหวานคือเป็นพันอะแล้วนี่นางก็จะไม่ค่อยรู้สึกรู้สาอะไรนะนี่น้ำหวานนั่งนั่งอยู่ยังไม่ค่อยเจ็บมาก แต่ถ้าน้ำหวานรู้สึกเจ็บก็อาจจะตัดคลิปไม่ได้ ก็อีกทีคือเราจะพาร์ทไปอาทิตย์หน้าเลยอะไรอย่างนี้นะคะ พวกหัวใจที่เราได้มานะคะน้ำหวานจะลองมาวางก่อน ส่วนอันนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำหวานคิดว่าเดี๋ยวจะเอาสีไม้มาประกอบเพิ่มด้วย เอาไอ้พวกน้องหัวใจเล็ก ภาพนี้จะสะท้อนถึงแบบวัยเด็ก เราเลยต้องการความสดใสในวัยเด็ก คือสีคอลินตัวนี้นะคะ ตัวที่เป็นสีแบบพาสเทลอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถเขียนบนกระดาษดำได้ เพราะฉะนั้นน้ำหวานก็เลยเลือกเอามาใช้ในการระบายบนภาพที่เป็นขาวดำอย่างนี้นะ ก็อันนี้อย่างเคยบอกทุกครั้งค่ะว่าเทปตัวนี้เป็นเทปแบบเนื้อ Post-it นะคะ ฉะนั้นกาวมันจะไม่ได้เข้มข้นจะแบบลอกได้ แต่นี้เราต้องการความถาวรระดับหนึ่งอะฉะนั้นน้ำหวานก็ต้องเอากาวเสริมเข้าไปนะคะแต่ด้านล่างน้ำหวานขอเสริมอันนี้นิดนึงนะน้ำหวานจะเขียน quotation ที่น้ำหวานอ่านให้ทุกคนฟัง กลับมาที่สีน้ำของเรานะคะ เอ้ยกลับมาที่สีไม้ของเรา นี่มันน้ำตรงไหน solid ชัดๆ โอเค น้ำหวานดูดเต็มเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำหวานอยากให้มันมีความนุ่มฟูอะไรเงี้ยนะพระเจ้าเราใช้สีอ่อนๆนะคะ แล้วก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ ทุกคนเห็นมือสองสีของน้ำหวานปะคะมันเกิดจากการเล่นเทนนิสอะเสื้อที่น้ำหวานใส่มันคุมถึงตรงเนี้ยครึ่งมืออะ คิดว่าน้ำหวานก็จะไปดูถุงมือกอล์ฟมาค่ะ เอามาใส่เพิ่ม แล้วน้ำหวานก็ทาครีมกันแดดด้วยนะ น้องครีมกันแดดสู้ไม่ไหวเวอร์ มันก็จะมีความปุยๆนิดหน่อย ก็แนะนำว่าต้องให้ตัวสีค่อนข้างแหลมๆหน่อยค่ะ คราวนี้ไอ้คำว่า is growing old together with love of your life เนี่ยน้ำหวานก็คงจะใช้พวกอันนี้ละค่ะ ฝั่งนี้คำว่า love นะคะ gradient แบบนี้ แต่ว่าอยากจะให้เป็นสีชมพูหมดเลย ส่วนหนึ่งเพราะตรงนี้สีมันเยอะแล้ว อันที่สองคือ happiness มันเป็นความหลากสีอะ love มันคือสีเดียว เป็นความรักอันมั่นคง ไม่ใช่ว่าเขาจะขี้เกียจเปลี่ยนสีด้วยนะ แล้วคำว่าความรักควรเป็นสีเดียวนี่ อันนี้คิดมาเอง ไม่ใช่ว่าน้ำหวานจะไม่เห็นด้วยกับรักสีรุ้งนะน้ำหวานไม่มีปัญหากับคนที่ต้องเรียกร้องสิทธิ์ที่เขาควรจะได้ อันนี้ต้องแบบพูดจริงจังนิดนึง ถึงน้ำหวานเป็นคริสเตียนที่เคร่งมากๆ แต่น้ำหวานมองว่าการที่ออกกฎหมายอนุญาตให้เขาได้มีสิทธิ์ที่เขาพึงจะได้ในฐานะที่เป็นคู่ครองมันก็ไม่ผิด มันเหมือนถ้าไม่มีกฎหมายนี้แล้วเขาจะไม่มีคู่เกย์หรอ ก็ไม่ใช่ มีกฎหมายไม่มีกฎหมาย มันก็มีคนที่รักเพศเดียวกันไปอยู่แล้วอะกฎหมายมันมีมาเพื่อ support ให้เขาได้ในสิ่งที่ควรจะได้ ก็มองว่าในเมื่อสิ่งมันเกิดขึ้นมาแล้วอะก็เขาเป็นแล้วอะแล้วเขาเองเขาก็เดือดร้อนกับการที่เขาไม่มีสิทธิ์ที่เขาควรจะได้ แล้วถ้ารัฐบาลจะจัดให้มันก็เป็นหน้าที่รัฐบาลควรจะจัดบ้างต้องมองถึงจุดประสงค์ของการเกิดขึ้นของจุดของกฎหมายนั้นนะเขาไม่ได้เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะสนับสนุนให้คนเป็นเกย์ กฎหมายมันเกิดขึ้นมาไม่ได้เพื่อจะให้ทุกคนเป็น แอล จี บี ที แต่กฎหมายมันเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะให้สิทธิ์แก่ แอล จี บี ที ที่เขามีกันอยู่แล้ว มันก็คือสิทธิพื้นฐานอะ Life อยากได้หลายสี แต่ your เนี่ย your ใส่จะใช้สีอันนี้แหละ ที่ใช้ life หลายสีเพราะรู้สึกว่าชีวิตของคนเรามันเต็มไปด้วยสีสันและการเปลี่ยนแปลง เราไม่มีไม่สามารถจะคุมโทนชีวิตได้ เราก็ได้คำว่า happiness มาแล้วนะคะ แล้วก็เป็น quotation ว่า happiness is growing old together with love of your life แต่มันโล่งไป <laughs> เดี๋ยวนะ คิดก่อนมุมนี้มันควรจะมีอะไรบางอย่าง แต่ขอขอลองวางวางไว้ก่อนนะคะ น้ำหวานอยากจะสาดสีเข้าไปในอันนี้เยอะๆแต่ไม่อยากให้เป็นสีที่มันจัดมากนะคะน้ำหวานจะใช้ตัวนี้นะ Zebra Mart Liner Brush รุ่นอ่อนๆนะคะน้ำหวานไม่ค่อยได้ใช้นี้เท่าไหร่ คิดว่าเราควรหยุดเพราะเดี๋ยวน้ำหวานต้องจดอีกมากมาย เดี๋ยวมันจะลกรอบที่แล้วก็จดประมาณนี้ไว้นะคะ ไว้แค่นี้น่าจะได้อยู่ Alright งั้นก็ไปแล้วค่ะ ถ้าชอบถ้าชอบน้ำหวานฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วมี Twitter please follow at studyideas underscore ค่ะ Facebook Fanpage ของน้ำหวานคือ andante contemporary w ไอ จี ส่วนตัวของน้ำหวานนะคะ andante underscore pp แต่ถ้าใครอยากจะดูพวกตกแต่งอย่างนี้ที่หวานทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ลงไปเรื่อยๆเนี่ย อยู่ใน andante underscore selected สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ Love you and God bless you all.